ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
魔法よりも強力だわ。
ช่วยดู Wonder Woman
楽天大放送。イースターエッグに注目。グリーン新しい魔法パフォーマンスを心の声はどんな魔法よりも強力だわ。イースターエッグ新しい魔法パフォーマンスをご覧ください。過去を忘れても思い出はいつでも取り戻せるわ。
Your team has destroyed a
最優秀映画コレクション。新しい魔法パフォーマンスをスクリーン石鹸。
Legendary!
完璧な演出。楽天大放送。
Has been defeated.
注目。最優秀映画コレクション。
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนกันนะครับผม อยู่กับผม BlackstarOnline นะครับ มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Krixi กันนะครับผม แล้วก็อาจจะมี trick เล็กๆน้อยๆในการเล่น Krixi
心の声はどんな魔法よりも強力だわ。
ก็ถ้าหากใครที่เป็นมือใหม่ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะเล่น mage ตัวไหนอะไรยังไง เริ่มต้นยังไง แนะนำให้เล่น Krixi เลยครับผม อ่ะเดี๋ยวพิมพ์บอกเพื่อนก่อนว่าจบล่างนะครับ Krixi เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมที่อ่าต้นเกมกลางเกมและ late game อ่ะค่อนข้างที่จะแรงมาก
どんな冒険も確かな
รวมไปถึงการ combo นะครับผม ซึ่งอ่าตัวละครตัวเนี้ย combo ง่ายไม่ยากไม่ซับซ้อนเลย อาจจะใช้เป็น สอง สาม หนึ่ง หรือ สอง หนึ่ง สาม ก็ได้ แล้วแต่เราเลยครับผม เดี๋ยวขอพีก่อน โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราเดินดูแถวๆนี้ก่อนครับ เผื่อมีใครมาเวทนู่นนี่นั่น อ่ะคงไม่มีแล้ว เดี๋ยวเคเลนนี้จบแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเลยแล้วกัน ตอนนี้อ่าทีมของผมนะครับผมโรมมิ่งเราอ่ะจะเป็นติวเซียนนะครับ ซึ่งอาจจะเล่นยากนิดนึง ตรงที่ว่าเราไม่มีตัวยืน แต่ก็ต้องดูก่อนครับว่าเกมมันจะอ่าไหวไหม อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปบนเลย แต่เราต้องพิมพ์บอกเพื่อนก่อนว่าข้างบนสามคนแล้ว
ศัตรูหายไปแล้ว
carry เราจะได้ save ตัวเองหน่อย
ถอย
อ่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยมีโอกาสเป็นไปได้ที่เขาอาจจะตีมังกรอยู่
放送間近。心配しないで。過去を忘れても
อ่ะจริงๆด้วยครับ
思い出はいつでも取り戻せるわ。最優秀映画コレクション。
อ่ะไปเลยครับอย่างนี้ เราขึ้นบนได้เลย แต่เดี๋ยวขอช่วยเขาฟาร์มก่อน
自分と正直に向き合うことも
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีพุ่มไม้ด้วย
勇気の一つよ。
ได้ไหม ถ้าเคลียร์หมดแล้วผมจะได้กลับเลนเลย อืม ค่อยๆเคลียร์ก่อนครับตอนนี้ ตอนนี้ลมอ้าวใช้ <laughs> ใช้ ulti ผิดทางหรือเปล่าเพื่อน อ่ะเขาฟิกกันหมดแล้วทั้ง roam เราทั้ง carry ฝ่าย สวยครับ เมื่อกี้นี้ mage เขาใช้ ulti ผิดทางนะ ลึกไปเพื่อนลึกไปลึกไป ถอยมาเพื่อนถอยมา อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปรับเพื่อนเขาก่อน อืมยกวืดแล้ว อ่ะขอบคุณครับ mage <laughs> ฝากสวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวป่ามาครับป่ามา ปึ๊บ skill หนึ่งปั๊บเรียบร้อย ขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวเรา warp กลับบ้านเลย เลือดเรา low แล้ว มา อ่ะภูมินี้ อ่ะเดี๋ยวเราเคลียร์กลางก่อนเลยนะครับอย่างนี้ อืม แรงเว้ย อ่ะในภูมิครับ ต่อไปครับ ตอนนี้ทีมเราค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ครับ กดเลนอีกฝ่ายได้ค่อนข้างดี รวมไปถึงป่าเขาฟาร์มก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อย พอโดนเวท ตี dark ได้ก็ตีเลยครับ
声はどんな
เดี๋ยวจะพยายามไล่แถวๆนี้ให้ อืม เรียบร้อย อ่ะ เราถอยเลยครับ
過去を忘れても
เปิด ulti ไล่ให้เพื่อนแล้วกัน
取り戻せるわ。
ดูเหมือนคีล่าเขาเอาสุดนะเนี่ย เดี๋ยวต้องหาจังหวะพลิกก่อน โอเค อ่ะถ้าไม่ได้แล้วผมคงต้องวาร์ปกลับบ้านแล้ว
いつまでもみんなと一緒にいるわ。
ต้องค่อยๆเล่นครับ Krixi
確かな理由があっての新しい
อ่ะเปิด ulti ไล่ปึ๊บ เรียบร้อย อ่ะ ขโมยแดงเขาเลยครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ่ะ เคลียร์ป้อมต่อเลยครับ ได้ไหม ทันแหละ อ่ะ สวยครับ อ่าต้องเอากลางให้ได้ก่อนครับอย่างเงี้ยเราจะได้ทำให้เพื่อนอ่ะอ่าเดินเกมง่ายขึ้นหน่อย
Your team has destroyed
พยายามคุมโซนไว้ก่อนตอนนี้
私を覚えていてくれれば魔法をかけ続けることができるわ。
อ่าตีไปครับ
大放送。
สวยครับ
Destroyed a tower.
เราต้องรอ late game นะตัวเนี้ยเอาแบบแรงๆไปเลยถ้าเราเอาของแบบ full damage นะแค่ skill เดียวอะเขาเกือบหายได้เลยนะ
最優秀映画コレクション。
มาชิ้นต่อไปเราจะขึ้นเป็นมงกุฎเลยครับ
冒険は終わらない。いつまでもみんなと一緒にいるわ。
อ่ะเดี๋ยวเราไปรับเพื่อนก่อนใจเย็นนะเพื่อนแป๊บนึงมา
Enemy has been defeated.
โอเคสวยครับ ไล่ลงเลยแล้วกัน <laughs> โคตรเปรี้ยวเลยตอนนี้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
チャンネルはそのまま
อ่าตีตีกันไปก่อนเลยครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้ไหมอ่าสวยครับ
過去を忘れても思い出はいつでも取り戻せるわ。
เรียก Dark Slayer
เอาครับเมย์เร็วๆเร็วๆรีบตีครับหนำมันมาแล้วอืออ้าวได้อีกขอโทษ <laughs> ขอโทษเพื่อนขอโทษอ่าเจริญอ่ะเจริญพอแล้วกัน <laughs> ขอโทษมาเราเดิมปึ๊บอ้าวหืมเกือบแล้ว
新しい魔法パフォー
เรียบร้อย
ください。
เกือบแล้วเกือบแล้ว
冒険は終わらない。いつまでもみんなと一緒にいるわ。
อืมขยันบวกเหลือเกินใจเย็นเพื่อน
コレクション完璧なエンディング。
เคลียร์เลนก่อน
An ally has been defeated.
โอ้โห <laughs> แครี่อีกไปเลือดเกือบหมดหลอดอ่าเดี๋ยวเคลียร์ wave นี้ก่อนเดี๋ยวผมก็ว่าเดี๋ยวผมจะเล่นพุ่มแล้ว
ของฉันเหลือน้อย
ต้องดักเก็บสักตัวหนึ่ง
An ally has been defeated.
ตอนนี้ damage เราก็แรงแล้ว
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ถ้าตัวบางๆมาหาเราสักนิดนึงอ่ะเออเราก็น่าจะเก็บได้มั้งมั้งนะ
心の声は
รอก่อน ต้องใจเย็นครับ
どんな魔法よりも強力だわ。
มันต้องมีใครสักคนหนึ่งหลุดมานั่นไงมาแล้วอืม
新しい魔法
เรียบร้อยโอเค
みんなの愛が
assassin ยังต้องเกรงกลัวเรา <laughs>
冒険は終わらない。いつまでもみんなと一緒にいるわ。
โอเค ต้องไล่
Tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
อ่ะ เราได้กลางแล้ว
過去を忘れても
อุ้ยลึกลึกลึกไปเพื่อน ลึกไป ลึกไป
取り戻せるわ。
อ่ะ ได้มาตัวหนึ่งก็ยังดีครับ
完璧なエンディング。
An ally has been defeated.
อืม
連続
ไม่โดนครับ นิดเดียวเอง
最優秀映画コレクション。
อ่ะ ถอยถอยถอยมาก่อนเพื่อน
An enemy has been defeated.
อ่า เยี่ยมครับ
Your team has destroyed a
เราเก็บอีก อ่า ป้อมได้หมดแล้ว ปึ๊บ โอเค สวย เรียบร้อย
みんなの愛が届きました。
Adorn.
楽天大放送。
เดี๋ยววาร์ปกลับเลยครับ เมดโหดจัด เฮ้ย จริงเปล่า โหดจริงเปล่า มีคนชมเราเราก็ฮึกเหิมขึ้นมาทันที <laughs>
楽天大放送。
อึ๊บ อ้าว เสร็จ คีล่าเจ้าเก่าเจ้าเดิม
An enemy has been defeated.
อ่ายกให้เพื่อน
Double kill.
อ่าได้มาสอง ดูดิ แค่โดนดักถากเองนะเนี่ย เลือดหายไปเกือบครึ่งหลอดเลย
Adorn. Weaving blue.
อ่า ตอนนี้เรามีโอกาสจบได้นะครับ เพราะว่าเขาหายไปแล้วสาม เดี๋ยวผมต้องเล่นฟิกเกอร์หน่อย ปึ๊บ โอเค เอ้า อืม เปิดอันตีไล่เลยครับ ตีทีนึงเฮ้ย เออ อะไรวะ ป้อมตี <laughs> หมดหล่อเลย อ่ะ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ถ้าหาก อ่า ผมพูดหรือแนะนำอะไรไปไม่ดียังไง หรือสื่อสารไม่เข้าใจก็ต้องขอประทานโทษด้วยกันนะครับ โอเค อ่า ได้ใช้บัตรแล้ว ได้มาทั้งหมดสองดาวครับ โอเคครับ ก็ถ้าหากใครชื่นชอบในคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับผม และพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับ